สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZETT Shop สำหรับคนที่สนใจงานไม้นะครับ งานไม้ประยุกต์ งานไม้ดัดแปลง นี่พามาดูงานที่เป็นงานคราฟต์ของท้องถิ่นนะฮะ เป็นวัดในหมู่บ้านชนบท แล้วก็ผมว่าเขาทำอะไรได้น่าสนใจดี มันแบบออกมาจากความรู้สึกของเขาจริงๆอะ ไม่รู้สิ ผมว่ามันนะ อันนี้คือรากต้นไม้ครับ ใหญ่มาก น่าจะสูงสัก 2.50 เมตรได้มั้งถึงตรงนู้น ก็ทำจากเลื่อย ใช้เลื่อยไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยทำ แล้วก็ใช้ลูกหนูปัดเอา ดูขา เฟี้ยวดีฮะ นี่ใบไม้ใบหญ้ายังอยู่เลย อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่มีที่ตั้งมั้ง ใหญ่มากเลยครับ นี่อีกมุมหนึ่ง แม่เจ้า ฆ่ากูที สวรรค์ชัดๆ เห็นแล้วอยากได้ พูดได้ปะวะ ในวัด บ้า นี่ใหญ่มาก อันนี้เราก็เดินมาอีกนิดนึงฮะ มาเจอขุมทรัพย์ แบบขุมทรัพย์จริงๆ ใหญ่มาก น่าจะ ดูสิฮะ ยาวไม่ต่ำกว่า 3 เมตรแน่นอน หนานี่น่าจะ 4 หรือ 5 นิ้วมั้ง ไม่แน่ใจ ไม้ น่าจะไม้กรุง ผมไม่รู้นะ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ แต่คือแบบมีความ <sighs> อยากจะจับมาทำอะไรสักอย่าง ดูฮะ ใหญ่มาก เยอะมาก แต่ไม้แถบอีสานมันจะเป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งครับ บางทีก็แข็งจนเซ็งอ่ะ แข็งจนแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย นี่ฮะ ดู โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปแรกนะฮะ ก็สำหรับคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับพวกงานไม้งานเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ หรืองานประยุกต์ที่เกี่ยวกับไม้อะไรต่างๆ ก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ZETT Shop ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆฮะ ถ้ามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจ โอเค เจอกันครับ